โอ้ย ตอบตรงๆสิตอบดีๆสิ ค่านิยมกินอะไรนะ กินลมก็ยา ไม่มีใครส่งอะไรให้เลยเหรอลงแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ ไปใกล้ๆไม่ได้สีกำลังได้ สีกำลังได้ ตอบหน่อยสิคะเรารู้จักกันไหม รู้จักกันไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้อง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 เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ น้องฟิล์มน้องฟิล์มอยู่บ้านไหนคะ อยู่อำนาจเหรอคะ อยู่ใส่กระจางนะ <laughs> ถามเม็ดหยัง เนาะ เออ อืม เอาฟิล์ม เขาอหย่างทางไหน อ๋อ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามไลฟ์ เบนเบนออกไปหรือยังคะ โอ้ยสวัสดีหลายรอบแล้ว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามากด โอ้ที่เข้ามาทักทาย อ๋อน้องแมนยังอยู่เหรอคะ พี่นึกว่าน้องแมนออกไปตั้งแต่นู่นแล้ว อย่าทะเลาะกันนะพี่ถามเล่นเฉยๆพี่ถามซื่อๆ <laughs> น้องฟิล์มหัวเราะอีหยังลูกหัวเราะอะไรคะ ยังจัดการเมนนี่ก็น่า ว่าจะบทจัดการมาเด้ ไปแตกแต่หน้าตัวเองเลยนะคะ แตกแล้วก็ใส่หน้าตัวเองเลยนะบ๊ายบาย อย่างวะหัวเราะอะไร หัวเราะอะไร อีหยังอะน้องฟิล์ม อะไรอะไม่เข้าใจแฮงปึกปึกอยู่ <laughs> มันใส่ตั้งแต่เม่นแรกอุดไว้ตั้งแต่เม่นแรกแล้วนะ ยังต่อมาอีกอยู่ ต่อให้ได้ต่อไปแล้วนะ <laughs> อุ้ยเห็นแค่ขวดอยู่หน้าห้องนะเนี่ย <laughs> ควรเว้ย ไม่ค่อยกินข้าวนะคะไม่ค่อยกินข้าวคนน่ารักเขาไม่กินข้าวกันหรอ <laughs> เขาไม่กินข้าวเป็นอาหารนะกินหญ้า อันนี้น่ารักน่ารักเขากินหญ้ากันเขาไม่กินข้าวนะคะเขากินหญ้า หญ้าหวาน <laughs> เสืออะไรอยู่ครับ ประมาณนั้นเนาะ โอ้ยไม่เราไม่รู้จักกันใช่ไหมเฮาบ่หูจักกันแม่นบ่ แม่นบ่บาฟิล์ม